ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่กันบ้างนะคะ เป็นกระบะ 1.9 Cab 4 คันนี้ค่ะ พี่ Isuzu D-Max 1.9 LDA ปี 2021 นะคะ คันนี้จัดทรงลงแม็กให้แล้วหล่อๆ ทุกคนนะคะสำหรับออปชั่นจัดเต็มไปเลยนะคะสำหรับตัว LDA นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ และจะหลงรักสุดหล่อคันนี้เลยค่ะ ดูให้จบคลิป รถปี 2021 กระจังหน้าโครเมียมเท่ๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED และยังมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างด้วยค่ะ คันนี้จัดทรงลงแม็กยางใหม่ให้แล้วนะคะนี่ แม็กสวยๆเลยทุกคน กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ และนี่ Cab 4นะคะ เป็นโลโก้ของเขานั่นเองนะคะ มือจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ ให้ดูว่าดูสติกเกอร์ยางยังไม่ได้แกะออกเลยอะ แม็กใหม่ยางใหม่แกะกล่องให้เลยนะคะ แถมให้ฟรีๆ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องนะคะให้1ตำแหน่งตรงนี้เลยเป็นกล้องถอย มีไฟนะคะ ชุดไฟเท่ๆมาให้ เพื่อนๆ เดี๋ยวพลอยจะลงแม็กไลเนอร์ให้นะคะ คันนี้ยังเป็นรถแบบเดิมๆมาเลยอะ ในส่วนของล้อนะคะนี่สติกเกอร์นะคะ ยังไม่ได้แกะเลยทุกคนเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะคะ ภายในเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ในส่วนของตัว Cab 4เพื่อนๆจะได้พื้นที่ที่นั่งได้กว้างสบายๆนะคะ ได้เบาะหนังแบบดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ ไม่ใช่เบาะหนังทุกคนขอโทษค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ แบบนี้มาให้มาพร้อมกับที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้ว2ตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ ตัว LDA นะคะเขาก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟ USB ตรงนี้แล้ว วางโทรศัพท์ในช่องนี้ได้เลยนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านเลยนะคะ บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย ภายในยังกลิ่นหอมใหม่ป้ายแดงอยู่เลยค่ะสำหรับที่นั่งคนขับเป็นยังไงมาดูกัน เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ เป็นเบาะผ้าตัดเย็บทรงสปอร์ตนะคะ กว้างๆเลย เบาะใหญ่มากนะคะ นั่งได้สบายเลยนะคะ มาดูกันต่อที่ที่นั่งคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งคนขับนะให้ดูกัน คันนี้นะคะ เริ่มจากพวงมาลัยเลยได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function SRS Airbag นะคะ Multi Function เพื่อนๆสามารถรับสายวางสาย speaker ได้ และยังมีโหมดต่างๆ ปรับได้ด้วยนะ นี่ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ คันนี้มีวัด boost มาให้ด้วยทุกคนนะคะ และเป็นรถปี 21 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 49,939 พลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยนะทุกคน คันนี้เข้าศูนย์เช็คทุกระยะ เพราะเขามี book service ติดรถมาให้ ภาษีพรบต่อให้นะคะ และคันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ home ของเขานะคะ ปุ่ม home กับจอ touchscreen นะคะ เพื่อนๆดูว่ามีวิทยุ USB iPod Bluetooth ด้วยนะคะ นี่ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ เข้าได้ทุกโหมดเลยนะคะ นี่โมMirror Link นะคะ Mirror Cast นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay มีให้ครบเลยนะคะ กล้องถอยก็สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอตรงนี้ได้ ดูใช้งานได้ด้วยกันได้ค่ะ นี่ค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้ง่าย ๆเลยนะคะ มีช่องแอร์ใหญ่กว้างแบบนี้มาให้ด้านนี้ด้วยนะคะลมเย็นสบายนะคะ พร้อมกับหัวเกียร์ซิ่งนะคะ คันนี้ก็เป็นหัวเกียร์ซิ่งทุกคน ยังใหม่ ๆ อยู่เลยนะคะ เอาล่ะนะคะสำหรับใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ เอาใจวัยรุ่น 1.9 นะคะ คันนี้ก็เป็น 1.9 Cab 4 LDA นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่จะประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ เอาไปเลยที่ 529,000 บาท คันนี้ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทจ้านะคะ ได้รถสวยๆนะคะ เพลงเพราะๆแอร์เย็นๆนะคะ พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ เพราะเขาเป็นวัยรุ่น 1.9 นั่นเองนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับอีกหนึ่งคันนะคะ ออปชั่นดีๆนะคะ รถแบบกว้างสบายๆนะคะ แม็กยางใหม่ นี่ สวยจับใจเลยทุกคนนะคะ ยังมีรถอีกหลายคันเลยนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยทุกคนนะคะ อยากรู้ว่าอาชีพอะไรต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยช่วยดูแลให้นะคะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยค่ะกับ D-Max 1.9 LDA นะคะ รถเกียร์ธรรมดาปี 2021 คันนี้ราคาพิเศษเพียง 529,000 บาท ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe